Presented by Toyota.
Golf Focus Exclusive Interview ในวันนี้นะครับ เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับโปรสาวนะครับ ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ถือว่าตอนนี้ฮอตที่สุดนะครับในวงการกอล์ฟเลย เธอตอนนี้ก็เป็นถึงหมายเลขหนึ่งของ Lady European Tour นะครับ แล้วก็ทำเงินรางวัลไปเกือบ สิบเก้า ล้านบาทไทยครับ โปรท่านนั้นก็คือโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลครับ โปรจีนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โปรจีน นี่ เออตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้โปรจีน
ตอนนี้อยู่ที่ไทยค่ะกักตัวอยู่ที่ภูเก็ต
อ้าวอยู่ที่ไทย อ๋อ นี่คือคือช่วงเวลาพักผ่อนกลับมาที่เมืองไทยหรือว่าสาเหตุที่กลับมาเมือง่ไทยนี่คืออะไรครับ
ใช ไม่ค่ะ คือไม่ได้เรียกว่าพักผ่อน คือจริงๆเราต้องเรียกว่ามาต่อวีซ่าอเมริกาดีกว่า
ทีนี้โปรจีนครับลองเล่าถึงเรื่องของ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันเนี่ยก่อนโปรจีนบินไปแข่งที่ยุโรปเลยที่ Lady European Tour ตอนนั้นไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยเมื่อสามเดือนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ครับเดินทางที่ยุโรป
ต้องบอกว่ามันเป็นสามเดือนที่ที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วยนิดนึง เพราะว่าไปคือพักได้แค่ week สอง week ทิ้ง gap ว่าง แล้วก็ต้อง drop แมตช์เพื่อมาทำวีซ่าค่ะ
เอาจริงๆเลยนี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคือทั้งทีมงานด้วยแล้วก็ตัวจีนเองเพราะว่าก็ตอนนี้ก็เป็นหมายเลขหนึ่งอย่างที่โบชานบอกไปแล้วก็ตัว Rookie of the Year ก็อันนั้นหนึ่งอยู่แล้วแหละอันนั้นไม่น่ามีปัญหาแล้ว World Ranking ที่สำคัญที่สุดนะคือลองไปเช็คดูนะโปรจีนน่าจะเป็นโปรที่ขึ้น World Ranking นี่คือกราฟเนี่ยเร็วที่สุดเลยคือโดดจากแบบไม่อยู่ใน top ร้อยตอนนี้ขึ้นมาถึงอยู่ที่ยี่สิบแปดใช่ไหมปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะน่าน่าจะใช่ค่ะ
ใช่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 ที่สิบแปดทีนี้ ถามถ้าถ้าตัวเองเนี่ยพูดถึงเกมกอล์ฟนะสำหรับโปรจีเนี่ย ถ้าจะให้ report card ตัวเองก็คือว่าถ้าจะต้องดูเลยว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ย คิดว่าตัวเองทำอะไรดีแล้วก็คิดว่าต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับเกมการเล่นของโปรจี
ที่ทำดีจริงๆมันก็ส่วนใหญ่มันก็น่าจะเป็นลูกแบบลูก drive ว่าก็ก็กลับขึ้นเหล็กอะค่ะแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะแชแชมป์ล่าสุดที่สวิตคือเหล็กจีน off มาก
อืม
และเหล็กกับ driver คือ off มากเลยแล้วจีนก็แบบ ก็โอเคจีนก็เข้าใจแหละเพราะมันเป็นเอ่อปกติของกอล์ฟด้วยเราแข่งติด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 กันมาโดยที่เราแบบไม่ได้มี week ว่างที่จะไปทำสวิงมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่จีนจะอ่า
คุยกัน
น่าจะต้องปรับปรุงเลยน่าจะเป็นแบบพวกลูกสั้นมากกว่า chip putting
อ่าแต่ก็ก็มีคุยกับโค้ชนะโค้ชคริสอ่าอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะเวลาจะ work อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตลอดเวลาก็เอ่อเวลามีปัญหาอย่างเงี้ยก็โทรโทรไปแล้วก็เวลาซ้อมอยู่ก็วิดีโอคอลกันแก้ไขณณจุดจุดที่มันแก้หน้างานได้จริงๆอะค่ะคือแบบโอเคเราเรา off แต่เราไม่ได้แบบไปแก้เปลี่ยนทางทุกสวิงเราอาจจะเปลี่ยนอะแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆที่มันสามารถโอเคมันเล่นในนี้ week นี้ได้ แต่พอโอเคจบการแข่งขันและอย่างเนี้ยมาไทยแล้วแล้วก็โอเคเราก็มาดูในจุดนั้นอีกทีแล้วก็แก้ให้มันตรงจุดตรงประเด็นจริงไม่ใช่แก้หน้างาน
ทีนี้ถ้าจีนจำได้เนาะตอนนี้เราสัมภาษณ์กันครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณสามเกือบสามเดือนละก่อนก่อนจีนก่อนจีนบินไปที่ยุโรป โอชานเคยถามจีนว่า เล่นกอล์ฟไปเพื่ออะไรใช่ไหมมาถึงเล่นกอล์ฟและจีนก็มีบอกมาว่าอ๋อเพราะว่าตัวของ จีนเองเนี่ยเป็นเหมือนกับเสาหลักของบ้าน นะ
จินเล่นกอล์ฟเพื่อครอบครัว แล้วก็เพื่อเพื่อครอบครัวแล้วเพื่อตัวจินเองจริงๆ เพราะว่า จินเล่นกอล์ฟจินก็เป็นเสาหลักของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจินไม่จำเป็นที่จะต้องไป top นู่น top นี่อะไรเงี้ย จินแค่เลี้ยงครอบครัวก็พอแล้ว แต่ถ้ามันมีโอกาสที่จะไปได้จินก็ทำพร้อมที่จะสู้ไปกับมันเสมอ
อ่าโอเค
ทีเนี้ยนี่ก็โอชานก็ต้อง ชมเชยเลยเพราะแน่นอนจีนทำหน้าที่นี้ได้ได้ดีมากๆและคิดแล้วสำหรับตัวเองอ่ะโปรจีนคิดว่าทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน
เออก็จริงว่าก็ในปีนี้ถ้าบอกว่าในปีนี้หรือตั้งแต่ turn pro มาเนี่ยมันก็ระดับหนึ่งค่ะก็โอเคในระดับหนึ่งเพราะว่านั่นแหละค่ะมันก็ยังเป็นเสาหลักของครอบครัวครอบครัวต่อไปแล้วก็ต้องยังต้องทำอะไรอีกต่อไปอีกเยอะเลย
อ่ะโปรจีนแล้วช่วงตอนที่แข่งที่ยุโรปเนี่ยก็มีคุยกับทางบ้านเยอะไหมครับคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อแจ็ค
ไม่ค่อยคุยกันแบบไอ้นี่ไม่ค่อยโทรหากันจะเหมือนปากแข็งปากไม่ตรงกับใจทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบ stress อย่างเดียวเกี่ยวกับกอล์ฟอย่างเดียวจริงก็เลยอืมโอเคแบบพิมพ์ไลน์แทนละกันอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจอ่ะก็แน่นอนนะพอเราประสบความสำเร็จเยอะก็ตอนนี้เวลาจีนก็ต้องต้อง manage ดีๆใช่ไหมเพราะว่าบางทีก็จะมีพวกกระแสในโซเชียลมีเดียนะแล้วแล้วตัวเองเนี่ยอ่านพวก โซเชียลมีเดียบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องตัวเองหรือว่าพยายามไม่อ่านเลย
ต้องบอกว่าจีนเล่น ไอ จี อย่างเดียว <laughs> ไม่ค่อยเล่น Facebook เลย แล้วซึ่ง ไอ จี ของจีนอะส่วนใหญ่อะพวกพอจีนโพสต์ไปก็มีคอมเมนต์ต่างๆใช่ไหมคะพอพอมันจีนก็เออโอเคจีนก็เก็บมา positive จีนก็โอเคมันเป็นพลังบวกให้เราทำหน้าที่นะณจุดนี้ต่อไปได้
อ่ะทีนี้โปรจีนอ่าถ้าพูดถึงเรื่องของอ่า ranking แล้วก็ทางกระแสในโซเชียลมีเดียต่างๆเองเนี่ยทุกคนก็บอกโอ้ยทำได้ดีมากทำได้ดีมากเลยทีนี้ ตัวของโปรจีนเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยทำได้แค่ไหนแล้ว
จินว่ามันต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร จุดเริ่มต้นดีกว่า แค่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่ามันยังไม่ได้ถึงแบบ มันยังใน long road อ่ะมันยังมี อะไรที่เราต้องผ่านไปอีกเยอะค่ะกว่าที่จะแบบเรียกว่าประสบความสำเร็จได้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนพูดอ่ะจีนต้องเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกนะโอ้โหเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกในอนาคตได้เลยอะไรเงี้ยเป้าหมายของทุกคนอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่ความความประสบความสำเร็จในแต่ละคนมันเหมือนต่างกันอะ
อืม อืม
จินไม่ได้เป็นหมายเลขหนึ่งของโลกก็ไม่ได้แปลว่าจินไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของแบบในอาชีพของจินอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าแค่โอเคมัน มันเป็นแค่ปีแรกที่โอเคเราออกมาแล้วมันดูเหมือนทุกอย่างมันโอเคมันดีแต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกเยอะที่ที่มันต้องผ่านไปอันนี้มันแค่แบบจุดเล็กๆจุดเริ่มต้นที่เราเพิ่งก้าวเข้ามาในตรงนี้แบบเพิ่งก้าวขาออกมาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่ะทีนี้นะครับโปรจีนลองฝากถึงแฟนๆกอล์ฟของทาง Golf Channel Thailand แล้วก็ทาง Golf ที วี นิดนึงครับ
ค่ะเอ่อก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะแฟน Golf Channel Thailand แล้วก็ Golf ที วี ด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้จีแล้วก็คนไทยทุกคนมาโดยตลอดในทุกๆแมตช์การแข่งขันเพราะว่าก็ทุกคนก็โอ้โหนอนดึกหรือไม่ก็ตื่นมาแต่เช้าเพื่อดูพวกเราแข่งแล้วก็เชียร์พวกเราจริงๆก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อยากฝากให้ติดตามของ ผลงานของพวกเราต่อไปนะคะพวกเราก็ยังมีแข่งเรื่อยๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ทำเต็มที่เพื่อความสุขของคนไทยอยากให้คนไทยได้ดูเราเล่นจริงๆแล้วก็ทำเพื่อประเทศไทยกันทุกคนก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
โอเค ได้เลยครับโปรจีนก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่สละเวลามาให้ทางเราได้สัมภาษณ์นะครับโปรจีนครับแล้วก็ enjoy ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปทะเลไปหาอาหารทะเลอร่อยอร่อยมากิน <laughs> โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ